ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียน เข้าสู่ซีซั่นสอง ดูแลดอกทุเรียนให้ติดลูกค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาทำความเข้าใจทุกระยะของดอกทุเรียน ตั้งแต่ระยะไข่ปลาตาปู ไปจนถึงหางแย้ เพื่อให้ดูแลได้ถูกต้องและแม่นยำค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคน การเข้าใจพัฒนาการของดอกเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะแต่ละระยะต้องการการดูแลที่แตกต่างกัน ถ้ารู้เท่าทัน เราจะลดความเสี่ยงดอกร่วง และช่วยให้ติดลูกได้มากขึ้น
งั้นเริ่มกันเลยค่ะ ระยะแรกคืออะไรคะครูโจ
ระยะแรกคือไข่ปลาตาปูครับ จะเห็นเป็นตุ่มเล็กๆ คล้ายเม็ดไข่ปลา นี่คือสัญญาณเริ่มต้นของการสร้างดอก ถ้าต้นสมบูรณ์ ตุ่มดอกจะพัฒนาได้ต่อเนื่อง
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ
ต่อมาคือระยะเหยียดตีนหนูครับ ดอกจะเริ่มยืดออกเป็นแท่งเล็กๆ คล้ายตีนหนู ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการให้น้ำ ถ้าให้น้ำไม่สม่ำเสมอ ดอกอาจหยุดชะงักได้
แล้วหลังจากตีนหนูไปก็จะเป็นระยะมะเขือพวงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ระยะมะเขือพวง จะเห็นดอกเป็นกลุ่มๆ คล้ายผลมะเขือพวง ถ้าเจอฝนตกช่วงนี้ เสี่ยงต่อการหลุดร่วงสูงมาก ต้องดูแลน้ำและป้องกันเชื้อราให้ดี
แล้วพอผ่านมะเขือพวงก็จะเข้าสู่หัวกำไลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ระยะหัวกำไลจะเห็นดอกอวบอ้วนเหมือนหัวกำไลทอง เป็นสัญญาณว่าดอกกำลังพร้อมเข้าสู่การบาน ต้องดูแลธาตุอาหารให้สมบูรณ์ที่สุด
สุดท้ายก็คือระยะหางแย้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ระยะหางแย้ คือช่วงที่กลีบดอกหลุดออก เหลือก้านคล้ายหางแย้ เป็นช่วงสำคัญที่ดอกจะเปลี่ยนผ่านไปเป็นผลอ่อน ถ้าช่วงนี้บริหารน้ำไม่ดี ลูกจะร่วงง่ายครับ
ฟังดูแล้วแต่ละระยะมีความเสี่ยงต่างกันจริงๆนะคะ
ใช่ครับ และถ้าเราเข้าใจพัฒนาการแต่ละระยะ ก็จะรู้วิธีดูแลที่เหมาะสม ช่วยให้ดอกพัฒนาไปสู่ผลอ่อนและติดลูกได้มากขึ้นครับ
ขอบคุณครูโจมากๆค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ตั้งแต่ไข่ปลาตาปูจนถึงหางแย้เลย เพื่อนๆอย่าลืมนำไปสังเกตในสวนของตัวเองนะคะ
ยินดีครับ การรู้เท่าทันดอกทุเรียน คือก้าวแรกของการได้ผลผลิตที่สมบูรณ์ครับ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของรายการครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียนนะคะ